สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ ขณะนี้เวลา 11:05 น.นะครับ สาธุสาธุครับ 11:05 น.หลวงตา บุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะครับท่าน ธุดงค์มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอกระบุรีนะครับ บรรยากาศ ของวันที่ 25 นี้นะครับ ฝนตกตลอดทั้งวันนะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่าน ดูจากท้องฟ้านะครับ มืดครึ้ม
เอาเงินไว้ข้างหลังครับ
คุณป้าเอาตังค์ใส่กระเป๋าไว้ก่อน
เอาวางไว้ข้างหลัง
แม่ไม่ได้ยินแกหูหนวกไม่เป็นไรค่ะ
พนมมือครับคุณยาย สาธุสาธุครับ ยกน้ำครับสาธุสาธุครับ หลวงตาไม่รับปัจจัยนะพี่นะครับผมครับหลวงตาท่านรับเป็นน้ำเป็นอะไรนะครับผมสาธุครับสาธุ สาธุครับผม สาธุสาธุครับ แฝดไหมพี่โอ้แฝดนะครับพี่น้อง มีนมไหมคุณแม่มีนมให้เด็กไหมเนี่ย สาธุสาธุครับกางร่มให้เลยนะพี่นะ ฝาแฝดครับฝาแฝดครับสาธุครับนี่คุณแม่นม สาธุสาธุครับให้เด็กนะพี่นะ สาธุครับ ครับผม หลวงตารับแล้วก็วางได้เลยนะครับ
อันนี้เป็นยานะคะ
เดี๋ยวจะมีด้านหลังมารับนะพี่นะด้านหลังครับผม สาธุสาธุครับ <laughs> ขนมนะครับ ให้แจกเด็กได้เลยนะครับส่วนน้ำมีด้านหลังมารับครับผม สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุครับเป็นน้ำมงคลได้ครับผม สาธุสาธุครับ พี่รับพระไตรหน่อยนี่ พี่รับผายเพื่อนเนี่ย ข้างหลังเนาะ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ ทันไหมพี่ ไม่ทันไปข้างหน้าได้มาไปข้างหน้าอีกไปข้างหน้าแต่อย่าตัดหน้าหลวงตาได้อ้อมไปไกลๆครับพี่ โอ้ยบอกว่าอย่าตัดหน้า เท่ากับบอกให้ไปตัดหน้า สาธุสาธุครับผม ยกน้ำขึ้นครับยกขึ้นพี่ยกขึ้นเลยยก เอา สาธุครับ พี่น้องท่านอาจจะตื่นเต้นนะครับ พี่น้องท่านอาจจะตื่นเต้นพี่น้องก็ไม่ว่ากันนะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูกนะครับ สาธุสาธุครับ ยกไว้นะครับถ้ายกได้ <coughs> ยกได้ยกเลยนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุวางได้เลยนะพี่นะหลวงตารับให้แล้ววางได้เลยครับ สาธุสาธุครับคุณยายนมให้เด็กเลยนะครับ คุณเด็กนมให้เด็กเลยพี่เอาให้เด็กเลยเด้อ สาธุสาธุครับ สาธุครับสาธุครับผม
ขอแล้วไปเจ๊ขอแล้วไปเจ๊ไปเจ๊บอกขอเราด้วยกันไปเจ๊นี่ว่า
สาธุครับสาธุครับ พี่น้องนะครับ ญาติธรรมนะครับพี่น้องท่าน มารอหลวงตานะครับเดี๋ยวมีด้านหลังมาแล้วนะพี่นะ ครับท่านก็ไม่กลัวฝนนะครับพี่น้องญาติธรรมท่าน มาพาลูกพาหลานมาบุญนะครับนี่ สาธุสาธุครับ หลวงตาท่านก็ไม่กลัวฝนนะครับพี่น้องเปียกก็แห้งได้หลวงตาท่านบอกนะครับ สาธุสาธุครับวางได้เลยนะครับวางได้เลยครับผม สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับสาธุครับวางได้เลยนะพี่นะสาธุครับผม เดี๋ยวมีด้านหลังนะพี่นะครับให้คุณแม่ก็ได้ครับผมสาธุครับ สาธุสาธุครับ หลวงตารับแล้ววางได้เลยนะครับวางได้เลยพี่วางได้เลยครับ สาธุสาธุครับ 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 สาธุสาธุครับสาธุครับ สาธุสาธุครับ คุณป้าเอาให้เด็กเลยเด้อนมให้เด็กเลยนะครับ เดี๋ยวน้ำนะครับจะมีด้านหลังมารับนะครับผม
เสื้อตัวนี้สวยนะ
<laughs> พี่นันนะครับนี่พี่น้องพี่นัน2 โลหลวงตาบอกนะพี่นันเนาะ พี่นันนะ
เนี่ยตัวเนี้ยซื้อได้
โอ้พี่นันให้สีเขียวไปพี่นันก็ไม่ใส่ให้ผมเลยสาธุสาธุครับ บ้านบางหมีนะครับเลี้ยวซ้ายครับเดี๋ยวมีด้านหลังมารับนะพี่นะ สาธุครับ รถพี่นันจอดอยู่ไหน สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ นมให้เด็กเลยนะคุณป้านะนมน้ำส้มให้เด็กส่วนน้ำเดี๋ยวมีรถ6 ล้อด้านหลังมานะครับ สาธุสาธุครับ นมให้เด็กเลยนะพี่เด้อนมให้เด็กส่วนน้ำวางไว้เดี๋ยวมีรถ6 ล้อมารับนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่งนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องนะครับติดตามชมช่องใหม่ให้ด้วยนะครับศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เจตั้มเจนีนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งสองช่องนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ